สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีซอครับ
จ้า
ตอนนี้ผมกับคุณดาวมาอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่น้องกับซอนะครับ สวนสวนสีชมพูเนาะครับผม ก็วันนี้จะมาติดตามผลงานแล้วก็มาสอบถามพี่น้องเกี่ยวกับที่เป็นลูกค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทจอยแอนคอยทั้งปุ๋ยหกสามสามปุ๋ยทางดินแล้วก็ปุ๋ยน้ำของบริษัท จะสอบถามพี่น้องวันนี้ว่าหลังจากที่ว่าใช้แล้ว ปีนี้ผลผลิต ได้เท่าไหร่ ได้ดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องแนะนำตัวแล้วก็พี่น้อง เล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยครับ
จ้ะอันนี้จากสวนสีชมพูเนาะคือตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของของตัวนี้มานะคะก็รู้สึกว่าพอใจอะค่ะเพราะว่าได้ผลผลิตดีดีเลยค่ะสำหรับปีนี้เนาะก็ได้ทุเรียนก็น่าจะตกประมาณสาม สามพันกว่าลูก
อือหือครับ
นะคะก็ถือว่าก็ดี ดีดีในระดับหนึ่งเลยค่ะก็เลยว่าคิดอยู่ว่าก็จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็คิดว่า น่าน่าจะดีนะคะก็เลยอยากจะแนะนำเนาะว่าลูกค้าก็ สนใจก็ ลองใช้ตามดูได้ได้นะคะ
ครับก็คือตามเทคนิคแนวทางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin ครับก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ สามพัน กว่าลูก
สามพัน
สามพัน กว่าลูกนี้ถ้าถ้าเป็นเงินก็ต้องเป็นล้านเนาะเราตีลูกละห้าร้อยก็ประมาณล้านอัพอยู่แล้วนะไปคำนวณกันเองครับผมเดี๋ยวจะว่าเราจะมาโชว์ตัวเลขว่าได้เท่านู้นเท่านี้แต่ที่เห็นจริงๆแล้วก็คือจากปีที่ผ่านมาพี่น้องเป็นยังไงเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงปีก่อน
จ้ะ อืมจ้ะ อ่า จะจะประมาณ จ้ะจ้ะ ก็ปีที่แล้วผลิตผลก็ไม่ไม่ได้เลยนะคะแบบว่าคือสภาพต้นก็ดูไม่สมบูรณ์เนาะเออลูกได้มาก็ร่วงลูกก็เล็กเนาะขายก็ก็คิดว่าไม่ไม่ดีเลยนะคะก็เลยมาลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะแล้วก็ใช้อย่างเดียวเลยค่ะคนแนะนำอย่างอื่นก็ก็ไม่ได้เอามาใช้เลยนะคะเพราะอยากจะใช้ให้ให้ให้สุดสุดของการใช้เนาะ
อืมครับ ลอง ลองให้เห็นเลยก็คือ
จะได้รู้ว่ามันมันดีอะค่ะ
ก็คือใช้ทั้งระบบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำทำดอกบำรุงลูกอะไรทุกสิ่งอย่างเป็นปุ๋ยของบริษัทจอยคอยทั้งหมด
ใช่ จ้ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม ซอมีอะไรจะพูดบ้างไหมครับผม
ไม่มี
อ่า <laughs> ซอนี่
ดีทุกอย่างดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างก็คือหนึ่งแหละเรื่องจำนวนลูกก็คือผลผลิต
ค่ะ จ้ะ
แล้วรสชาติเป็นไงครับซอ
ก็ดีค่ะ
รสชาติดี
ก็ดีค่ะหวานมัน
ดีค่ะ หวานมัน
หวานมัน
ลูกค้าติดใจ
สี
ลูกค้า
เนื้อเหลือง
เหลืองเข้ม
อ่าเนื้อเขา
เม็ดลีบเม็ดลีบ
คุณภาพเนื้อได้เอาง่ายๆเนาะ
จะเม็ดลีบ จ้ะ
ค่ะ
ขนาดลูกได้ไหมครับขนาดลูก
ก็ได้ค่ะ
อือหือ
ลูกก็
เม็ดก็เม็ดก็ลีบเลย
สามโลสี่โล
โอ
ถึง้ห้าโลก็มีนะคะห้าโลกว่า
ครับ ก็คือทั้งปริมาณทั้งคุณภาพลูกได้หมดเลยทั้งจำนวนแล้วก็สภาพต้นก็คือไม่โทรม
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โหนี่เรา
โอเค
ฉีดให้ลูกค้า ชิมนะ หืมผ่ามันไม่มีเม็ดลูกค้าบอกอุ้ย
อืม เม็ดลีบ
ทำไมแบบนี้เม็ดลีบไม่แบนๆเลยอ่ะ
เม็ดลีบเนื้อเยอะ
เนื้อ
ใช่
หวาน
เยอะ
ใช่ใช่
มันสีอะไรก็ได้ครับ
หวาน อื
ใช่
ผม
ม
ใช่จ้ะ
ครับ ก็เนี่ยครับผมก็สำหรับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับที่สนใจและต้องการ แนวทางผลิตภัณฑ์ดีๆก็ติดต่อผมมานะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ห้า สอง สอง สาม อันนี้ก็คือเจ้าของสวนพูดเองนะครับไม่ใช่ว่าผู้แนะนำหรือตัวแทนขายปุ๋ยจะมาเป็นคนพูดนะครับผมก็ปีนี้ก็คงใช้กันต่ออีกทั้งปี
ใช่ใช่
นะครับผมยังไม่เปลี่ยนใจนะซอนเนาะ
ยังยัง
ค่ะ
ครับผม
ยังค่ะ
<laughs>
เพราะว่าตั้ง สามพัน กว่าลูกนี่ไม่น้อยนะครับผมจากจำนวนต้นแค่น่าจะที่ติดประมาณสักร้อยร้อยกว่าต้นได้ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณร้อยกว่าต้นเองนะครับผมครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็แนวทางดีๆสวนไหนต้องการจะเป็นลูกค้าหรือว่าต้องการให้ผมกับคุณดาวไปให้คำแนะนำแล้ว จะใช้ผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อทักทายกันมาได้นะครับขอขอบคุณพี่น้องและก็ซ้อมมากนะครับผมครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ